สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปเลยนะคะ ไปเลยนะคะห้าสี่สามอ่ะน้องๆวันนี้งานใหญ่ครั้งแรกในรอบ ห้า ปีของแฟนต้าแล้วได้เราเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยเป็นไงบ้างคะลูก
โอ้โห ต้องเรียกว่า โอ้โหเลยครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาร่วมงานแฟนต้านะครับ แล้วก็วันนี้ได้คือได้มีท่าเต้นด้วย คือเพลงแฟนต้าหน่อยป่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกดีครับผม
ซึ่งท่าเต้นอันนี้ก็คือเราคิดกันเองเพื่อแฟนต้าโดยเฉพาะลูกค้ารักลูกค้าหลงเลย
อันนี้มีครูคิดให้ครับ
มีทีม
ใช่ครับมีทีมช่วยครับ
อ่าซึ่งวันนี้มีกิจกรรมบนเวทีด้วย
ใช่
เป็นไงบ้างคะเราเล่นกันแบบเพื่อนเปิดเลยไหม
ฮูลาฮูปอ่ะใครใครหกบ้างใครหกเล่าหน่อยใครหก
ผมไม่หกผมเจ็ด
คุณหก
แปดแล้วนะผมห้า
ผมแปดเก้า
คือข้างบนข้างบนเมื่อกี้เราเล่นเกมฮูลาฮูปกันแล้วก็เอาถือแฟนต้าแต่ว่าจริงๆคือห้ามหกใช่ไหมแต่ว่าจินวุคเขาวางยาผมคือเขาแอบเขย่าคือผมยังไม่ได้เขย่าเลยอ่ะ
ใช่
หกครึ่งขวดแล้ว
มันก็
ไม่เท่าไหร่หมุนไม่ได้ก็มีฮูลาฮูปอ่ะ
หมุนแล้วล่วงแล้วล่วงอย่าง
แล้วแกล้งคนอื่นด้วยนะคนเนี้ยไม่ได้แกล้งผมแค่เดินไปหาพี่ไง
ก็คือเอาเป็นว่าคือสนุกมาก
สนุกมากสนุกมาก
มากครับ
ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันฮูลาฮูปครับผม
จริงจริงจริง
ใช่
ถ้าพูดถึงแฟนต้าแล้วผูกพันกันมาตั้งแต่เด็กยังไงบ้างเชื่อว่า gen เราเป็น gen
ผมผม
อ่ะแล้ว
ผมบอกแล้วผมเคยกินรสหนึ่งเป็นรสพิเศษรสรสบลูเบอร์รี่
เฮ้ย เฮ้ย
สีสีนี่สีฟ้า
อ่าไม่น้ำเงินเข้ม
น้ำเงินเข้มว่าผมชอบกินละลินฟ้าเลยแบบชอบกิน
อ่า
ชอบนั้นมาก
คนอื่นคนอื่น
คือพวกเราจริงๆกินมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันครับแบบ
จริงครับ
โรงเรียนอย่างเงี้ยจะมีขายก็ซื้อมากิน
จริงครับ
ใช่
คือสายกินแบบผมเนี่ยผมบอกเลยเวลาผมกินข้าวผมขาดไม่ได้แล้วแฟนต้าผมต้องกินคู่กันตลอดสมมติผมกินข้าวไปอ๋อดื่มพูดผิดครับ สมมติว่าผมผมกินเอาผมกินข้าวใช่ไหมผมต้องดื่มหมดขวดกินข้าวจานหนึ่งแฟนต้าขวดหนึ่ง
เฮ้ย
แล้วคุณกินเยอะเลยคุณกินกี่จาน
ขวดลิตร
ผมกินประมาณสามจานก็แฟนต้าสามขวด
ผมไม่ผมเทใส่ข้าวเลย
อะไรใหม่ๆเหรอ
คุณไม่เข้าแช่เลยเหรอไม่เทใส่ข้าวเลย
พันเกินอันนี้
อันนี้ก็จริงไหม
อันนี้ก็ไม่จริง
อ่า
เราก็กินอย่างนั้น
ไปเรื่อยครับพี่วสุ
สุว่า
แฟนต้ามันสดชื่นยังไงสำหรับกินแล้วมันจะเป็นยังไงเมื่อกี้เห็น react บนเวทีอยากรู้ว่าตอนนี้มันเป็น react เดิมไหม
กินแล้วมันซ่าครับเวลากินแฟนต้าแล้วมันจะรู้สึกซ่าไปถึงคอถึงแบบทุกที่เลยครับ
ท่าซ่าหน่อยค่ะท่าซ่า
อะไรครับ
ท่าซ่าท่าซ่า
ท่าซ่าให้ทุกคนทำด้วยได้ไหมล่ะ
ไม่คุณอย่าเขินดิครับ
ผมบอกไม่ก็ซ่าไงเป็นซ่า
ทำยังไง
ก็ซ่าซ่าคุณจะให้ผมทำอย่างนี้ทำไมก็ซ่าแบบซ่า
เชื่อแล้วว่าซ่า
ซ่าจริง
อ่ะให้หนุ่มๆฝากหน่อยจากแฟนต้ามีอะไรยังไงบ้าง
อ่ะ อย่างที่ที่คุณพูดบนเวที
ครับ
ที่หนึ่งมีนา
ท่าเต้น challenge
ก็คือแล้วก็ฝากก็พวกเราก็เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของแฟนต้านะครับก็ฝากด้วยนะครับก็ฝากทั้งแฟนต้าแล้วก็ฝากทั้งวง BUS ด้วยแล้วก็ challenge ของแฟนต้านะครับเป็น dance challenge จะไปเต้นกันใน TikTok อะไรก็ได้หรือจะแบบร่วมสนุกกับกิจกรรมของแฟนต้านะครับเก็บผลไม้ครับเก็บผลไม้
แฟนต้าหน่อยป้านะฮะท่องขึ้นใจครับ
ครับผมกิจกรรมหลังจากนี้ของแฟนต้าก็ฝากด้วย
ครับผม
ครับผม
อ่ะสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ของ BUS บัตรหมดแล้ว
บัตรหมดแล้วหมดแล้วเย้
เป็นไงบ้างคะคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกก็บัตรหมด สาม วันใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ย famous นะเนี่ยพวกคุณนะ
โอ้ยขอบคุณครับ
คือขอบคุณมากๆจริงๆครับเพราะว่าคือคือตื่นเต้นมากด้วยเอาจริงๆกับคอนเสิร์ตนี้แล้วก็แบบซ้อมมาเราแบบมีการวางแผนอะไรมาแบบนานมากแล้วพอแบบวันที่เขาเรียกว่าไงเปิดขายบัตรใช่ไหมอ่าวันเปิดขายบัตรก็เหมือนทุกคนให้การตอบรับที่ดีมากๆก็รู้สึกแบบดีใจมากแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆครับ
ใช่ครับมีกำลังใจอ่ะในการซ้อมใช่ครับ
ใช่
แสดงว่าซ้อมเตรียมพร้อมแล้ว
เรียกว่า
ก็เรียกว่าเอาจริงตอนนี้ซ้อมทุกโชว์แล้วครับ เหลือแค่ทวนแล้วก็ run ให้พร้อมครับ
ใช่
เป็นไงคะ
โชว์ของเปอร์ใช่ไหมครับ เดือดฮะ
เฮ้ยเดือดเลย
เหมือนน้ำที่กำลังต้มในหม้อ
เฮ้ยเหมือนโทสะในจิตใจ
น้ำอะไรที่ต้มอ่ะ
น้ำแฟนต้าไง
ว่า
เอ้า
คอนเสิร์ตครั้งเนี้ยทุกคนคาดหวังแน่นอนจะได้เห็นอะไรใหม่ๆจากพวกเราบ้าง
อะไรใหม่
ตีลังกาไหม
ตีลังกาเหรอ
หรือว่าโอ้โห
ตีลังกาเข้าอิมแพคเหรอ
ได้ได้เลยอ่ะถ้าเราอยากทำอ่ะ
ๆเออ
spoil ได้ไหมนิดนึงอ่ะมันใกล้วันแล้ว
ใกล้วันแล้วเนาะ ก็เออนี่ยังไงอะ
คือไม่รู้ว่าตีลังกาไหมแต่คือคอนใหญ่มันมันชื่อคอนเสิร์ตใหญ่มันก็ต้องใหญ่อะแล้วไม่มันก็ไม่ใหญ่ก็คือมีอะไรที่มันแบบ
คือเราไม่ทำอะไรง่ายๆแน่นอนฮะ เออ
ดีกว่าขอแบบ spoil คนละคำดีกว่า
คนละคำ
อ่าคนละคำ
ไล่ไล่จากฝั่งขวาก่อนดีกว่า จะได้รู้ว่าแบบเบอร์ไหน
ขวาก่อนขวาก่อนมา
อ่าจาก A จาก A
คำแบบว่าคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้ของเรา
ใหญ่
ใหญ่
พูดดังๆนะ
มาก
มาก
ครับ
อันนี้ต่อ
อันนี้คือต่อเลย
อันนี้คนละค
อะไรนะ
ใหญ่มากครับ
spoil แบบเห็นภาพเลยลูก
ไม่ต่อ
ครับไม่ครับไม่ไม่ต่อไม่ต่อ
ร้อง
ใหญ่มาก
ร้อง
เต้น
ดิ้น
ดิ้นอ่ะมีดิ้นมีดิ้นมีดิ้นอ่ะ
ไฟ
ไฟ
ำ ฟ้า
เหาะเหิน
เออเออเออ
เหาะเหินเหาะเหิน
แปลว่าอะไรอ่ะ
แบบลอยแบบอยู่บนอากาศ
อ๋อเออเปียก
เปียก
เหงื่อเหงื่อ
เหงื่อเหงื่อเปียก
เปียกจริงเลย
ซาหูลู
เพราะ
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 คนสุดท้าย
อะไร
อย่าอย่าให้อย่าแพ้เขาอย่าแพ้เขาลูก
ลอย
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 หมายถึงอะไรตอนนี้เนี่ย
ลอยกระทง
อ่ะความพร้อมตอนนี้หนุ่มๆเต็มร้อยให้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ความพร้อมตอนนี้เหรอฮะ
หน่อยบ้างเลย
ประมาณ
แปด
แปดสิบ
แปดสิบ
แปดสิบเอ็ดจุดห้าสองหกหก
เดี๋ยวๆก็ได้
ให้แปดสิบก็ได้ครับ
แปดสิบ
ยี่สิบรอเบียนมาเติมเต็มให้ครับ
อ่า
spoil เทียสได้ยัง spoil เ
Guest เหรอครับ
Guest เหรอฮะ
Guest เหรอครับ
เออ guest
Guest ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีหรือไม่มีครับ
แต่มีคนมีพิรุธนะ
อุ้ยจริงเหรอ
คน spoil เก่งๆอะไรว่าไงลูก
ผมไม่ได้ยินอะไรเลยเมื่อกี้
Guest guest guest
Guest คอนเสิร์ตเหรอครับ
เออ guest
ก็ก็จะมีประมาณแบบ สิบสอง คนอะไร
Guest สองคน
มี guest คนหนึ่งมี guest คนหนึ่งมี guest คนหนึ่งครับมี guest คนหนึ่งชอบถ่ายรูป
ทรงทรงทรง
อะไรนะ
มาตอนจบมาตอนจบมาตอนจบขึ้นมาดีตอนจบครับวันนี้
แต่มีมาแน่นอนใช่ไหมคะ
แน่นอน ฮะอะไรนะ
อะไรนะครับ
ฟังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ก็ถ้าถ้า guest คนที่มาถ่ายรูปตอนจบก็มีครับ
มี
คนนั้นมีแน่นอนครับ
ครับ
อะไรนะครับพี่
คอนสาม
สามวัน
ผมว่าสามวันเนี่ยไม่เหมือนอยู่แล้ว
ไม่เหมือนแน่นอนนะ
มันน่าจะแตกต่างกันตามแบบ
บรรยากาศ
กับบรรยากาศ
จริงครับบรรยากาศในแต่ละวันก็อาจจะไม่เหมือนกัน BEUS วันนี้อาจจะมาแบบเป็นแบบ
ใช่
BEUS แบบนี้ BEUS แบบนี้หลายๆคนอาจจะทำให้แบบบรรยากาศของโชว์มันเปลี่ยนไปอะ
มันมันเหมือนแบบแล้วแต่ energy ที่เราแลกเปลี่ยนกัน
เอ้ยดี
จริงฮะจริง แล้วก็ทรงทรงผมเลยฮะทรงผมไม่เหมือนกัน ใช่ฮะ
แต่ไม่ว่าจะวันไหน
เก่งไง
เออคุณทรงเดิมสามวันเลยไหมเนี่ย
แน่นอน
อะไรดีครับเบอร์
ทรงนี้แหละ
ธีมให้แต่งตัวไหมคะ BEUS ต้องมีธีม
ตีมอะครับ
เออต้องแต่งตัวยังไงไปคอน BUS ต้องแต่งตัวยังไง
อืม
จริงที่ผมเห็นเขาเขาคุยกันใน TikTok อยู่ว่าเขาจะ
คุยกันใน TikTok เลยเหรอ
เขาจะเขาจะแต่งกันตามโปสเตอร์เรายังไงปกติเขาจะแต่งตาม
อ๋อเป็น
โปสเตอร์ยังไง
ดูนะมันดูนะ
แป๊บนึงผมได้ยินเสียงกระซิบมา
เสียงลือเสียงเราอ้างมา
บอกว่ามีแต่ว่ายังไม่ออกยังไม่ประกาศ official
รอประกาศครับ
ติดตามนะคะ
มีครับมีมี
อ่าเพิ่งรู้เหมือนกันเลยครับเมื่อกี้
รู้เหมือนกันนะ
ครบรอบปีหนึ่งอะเรามีแบบว่าร้องเพลงของ One Direction เยอะอยู่
ครับ
ครั้งนี้เราจะมีเพลงพิเศษอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
มีเพลงพิเศษ แต่ว่าต้องดูว่าจะเป็นเพลงอะไร แต่ว่ามีเพลงพิเศษแน่นอนครับ
เยอะเยอะเยอะมาก
เยอะด้วยเยอะมากครับผม
จากศิลปินไทยต่างชาติ
ผมว่า
อ้าว
รวมมิตร
มีหมดเลยครับ มีหมดจริง
ทั่วโลก
อินโดอินเดียนี่คือได้หมดเลย
มาหมดเลยครับ
อินเดีย
ได้ร้องได้เลย
อีกหนึ่งเรื่องอีกความน่ารักของเรากับ fanchant ของเรา
ครับ
เรียกได้ว่าเราเป็นขวัญใจน้องๆฟันน้ำนมเป็นไงบ้างลูกได้เห็นบ้างไหมใน TikTok ได้
เห็นครับ
น่ารักมากชอบมากครับ
ล่าสุดผมเห็นนี้ในในเอ่อซิทคอมสุภาพบุรุษสุดซอย
อ๋อ
คือผมว่าดูดูตั้งแต่เด็กเหมือนกันเรื่องนี้
ผมดูเหมือนกัน
แล้วผมก็เห็นน้องเขาเต้นอะไรอย่างเงี้ย
นี่
ใช่ก็ชอบ
ครูที่โรงเรียนผมนี่มาถามว่าเนี่ยเขาเป็นอาจารย์ไงแล้วแบบเด็กๆก็แบบไปร้องทัศวีมาคิดอะไรเขาฟังแล้วเขาบอกว่าเด็กเด็กเดี๋ยวนี้เขาไม่ท่องสูตรคูณกันแล้วเหรอ
แฟน
ดีใจครับ
เอาไปออกข้อทรงข้อสอบอะไรเงี้ยผมเห็นอยู่
รู้สึกยังไงที่เขาแบบว่าชอบเอาแบบว่า fanchant ของเราอะไปทดสอบว่าเป็น gen ไหนกันแน่อะไรเงี้ยแต่ว่ามีแบบชื่อเราเป็นเพี้ยนกันไปเยอะเลย
อ๋อ
ชอบชอบดูนะผมชอบ
ก็เป็นสีสันนะผมรู้สึกว่าก็เป็นแบบอะไรที่บันเทิงดี ใช่
ใช่ครับ
รู้ว่าสนุกดีครับก็
ชุติชุติพงษ์อย่างเงี้ยผมก็เคยได้ยิน
ชุติมาเนี่ย
ชุติมาเนี่ยเยอะเลยฮะ
พดพดสวีพดสวี
ยามิชัย
พัสดุเนี่ยผมพาสุดแล้ว
แล้วก็มีภูทับเบิก
เห็นเขาเล่นเล่นกันใน TikTok ช่วงนี้แบบว่าไปพูดพูดใส่แล้วให้แบบมีแต่ละ gen พูดก็จะพูดคำมาไม่เหมือนกัน
แล้วอย่างจังนี่
จังได
จังได
ไหน
แล้วนอกฟังพัก
แบบไม่เคยเห็นมาก่อน
ชื่อแปลก
เล่นกันเออแบบไม่เคยเห็นเลยแบบคนละ gen มาก
หมายถึงว่าคำที่ต่อท้ายนี่ไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมครับ
ก็แปลกเยอะนะ
แปลกเยอะมากครับพี่อยากได้เบอร์ไหนครับ
เอาเบอร์ที่แรงที่สุด
แปลกสุดเหรอ
มีคำนี้เหรออะไรเงี้ย
เออใครนะใครนะ
ผมลืมอ่ะ
ยายพี่ชัยนี่ก็
นึกไม่ออก
นิดนึง
ชยาพิชัย
อ๋อเดชา
เดชาอะไร
จิน
เดชาอะไร
คิมจิน
เดชาพรไม่รู้
เดชา
คิมจินคิมจินนี่คือได้ได้หลายได้หลายอันเลย
อ่า
คิมจินฮยองคิมจินวูคิมจินฮอกคิมจินอะไรได้หมด
จินดา
เกาหลี
ใช่ใช่
จินวุฒคิมจินนา
ตัวนี้
แต่เขาว่าพวกคุณเป็นเป็นวงที่มีแฟนคลับอายุน้อยที่สุดนะ
โอ้
ครับ
ตาม
ยินดี
ตามตามงานเห็นน้องๆแบบวัยอนุบาลวิ่งมาทักทายบ้างไหมคะ
นี่ก็เห็นอยู่
นี่ก็มี
ก็อันอันจริง
เอ็นดูเขาเอ็นดู
อันจริงก็เอ็นดูดีครับแล้วก็น่ารักมากอันจริงอ่าคือด้วยความที่เราเป็นพี่ด้วยก็อยากเป็นแบบอย่างที่ดีให้น้องด้วยก็ขอบคุณมากที่มาในงานแล้วก็ทำตามระเบียบด้วยก็ฝากอ่าพวกเราวงบัสด้วยแล้วก็ในอนาคตเราจะมีผลงานก็ฝากน้องๆติดตามต่อไปด้วยครับ
ครับ
ครับ
อันที่ถามน้องภูทัชชัยนิดนึงนะเหมือนช่วงที่ผ่านมามันจะมีแบบแข่งแบบฮอกกี้กันเยอะเนาะแล้วก็มีทีมด้วยนะเราแบบคิดถึงสนามบ้างไหม
เออก็ก็ก็คิดถึงครับจริงๆก็ล่าสุดก็มีแวะกลับไปเชียร์น้องนะครับ เพราะว่าคิดถึงบรรยากาศครับผมว่าจริงๆว่างเมื่อไหร่ก็อยากกลับไปตลอดครับ
น้องฮาร์ทเป็นไงบ้างที่แบบว่าเราแบบมีไปแบบ
ตัวแทนประเทศ
เออมันที่มาที่ไปยังไงทุกคนแบบ
อ๋อจริงๆผมว่าเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันครับคือคือมันมันเริ่มจากที่ปกติฮาร์ทเล่นเกมกับพี่ๆในแบบทีมฟูเซนก็เป็นทีมทีมแข่งแข่งวาโลแล้วอยู่แล้วเขาก็เลยแบบเหมือนถามฮาร์ทเล่นๆว่าแบบเอออยากปีนี้มาสเตอร์จัดที่กรุงเทพนะอะไรแบบอยากมาไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาลองแบบคุยกับ Riot ดูอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแล้วเหมือน Riot เขาก็แบบติดต่อกลับมาว่าแบบเอออยากร่วมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบได้ได้ไปไปเป็นเหมือนเขาเรียกว่า show match ใช่ครับก็แบบเหมือนแข่งแข่งเล่นๆเอาสีสันอะไรอย่างเงี้ยครับก่อนที่แบบจะเกิดแข่งกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราซ้อมต้องซ้อมอะไรพวกนี้
เออก็ไม่จริงๆไม่มีไม่ไม่ได้มีซ้อมอะไรขนาดนั้น
แต่ผมเห็นเขาซ้อมทุกคืนเลยนะครับ
ไม่หมายถึงว่าถ้าซ้อมซ้อมทีมกับพี่ๆคือปกติเล่นกันอยู่แล้วเล่นแนวแบบชิลๆอยู่แล้วครับก็ไม่ได้มีซ้อมจริงจังอะไรครับ
ก็ก็คือไม่ได้มีกดดันอะไรด้วยสำหรับแข่ง
ใช่ครับก็เออไม่ไม่ได้กดดันอะไรเท่าไหร่ครับ
มีเอาเพื่อนๆในวงไปซ้อมบ้างด้วยไหมคะ ตั้งตี้กันเลยไหม
อ๋อ
เออก็ปกติใครเล่นบ้างอะ
ก่อนเล่นนะครับอาจจะ
เขาซ้อมเห็นเขาซ้อมอยู่ครับช่วงนี้ช่วงนี้เขาแบบว่าเขาบอกว่าถ้าเขาไม่ได้ซ้อมก่อนนอนเนี่ยเขานอนไม่หลับ
เฮ้ย
เขาบอกผมอย่างนี้
จริงเหรอ
เขาเคยบอกผม
ผมตอนนั้นผมบอกว่าวิดพื้นหรือเปล่า
ไม่ใช่เล่นด้วย
อ่าครับ
อ่ะอีกสองอีกสองท่านที่เพิ่งจบม หก graduation มา
ทุกคนนะทุกคน
เฮ้ย
จังไหนเอ้ยไม่ใช่จังดี
จังใด
จังไหน
อ๋อพี่กับจังใช่ไหม
เออทีมอ่ะเป็นไงบ้างลูก
ผมต้องบอกเลยนะฮะว่าผมเนี่ย official จบไปแล้วแต่อีกเพิ่งไปโรงเรียนนะฮะเพราะว่าอะไร
ทำอะไร
ต้องไปส่งงาน
อ๋อ
อีกนิดนึงแต่ว่าก็ก็ก็จะก็ดี
หลายคนถามว่าคุณได้ที่เรียนหรือยัง
ได้เลยครับ
ได้ที่เรียน
ได้ที่เรียนหรือยังก็
ทำพอ
อยู่ใน process
อ่า
ที่กำลังจะ ได้แล้วครับพี่ครับเดี๋ยวขอไปเคลียร์งานที่ที่มาหาหางหมูอยู่ก่อน
จังจังแล้วลูก
ครับ ผมก็เหมือนกันครับ อยู่ใน process การเคลียร์งานอยู่เหมือนกันครับ ตอนนี้ก็มีแวบไปโรงเรียนบ้าง ส่วนเรื่องมหาลัยนี่ก็อยู่ใน process เหมือนกับพีเป๊ะเลยครับ อาจจะแบบใกล้ๆกัน
เฮ้ย
อันนี้คือจับมือกันไปเคลียร์งานกัน
ก็ process คล้ายๆกันนะพี่
process เดียวกัน
จับมือกันที่สถานีรถไฟแล้วก็ไปต่างคนต่างไป เอาไม่ก็ไปด้วยกันไง
โอเคไปด้วยกันไปด้วยกัน
คนหนึ่งลงที่หนึ่งคนหนึ่งลงที่หนึ่ง
ครับวงวง BUS ไม่มีเด็กมัธยมแล้วนะครับผม
ยังไงดียังไงดีภาพลักษณ์หลังจากนี้ของ BUS เราจะเท่ขึ้น
เราก็โตขึ้น
ก็เป็นเหมือนเดิมแหละครับ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับไม่มีอะไร
เรื่องของเราคือเป็นยังไง
ก็เด็ก
ใช่ครับเราเพิ่งยี่สิบขวบเอง
เป็น
อ่า
ยี่สิบขวบอ่ะ ปีนี้สอง
ที่ผ่านมาเนื้องานของปอนจุฬาธรรมศาสตร์อะไรคนที่เป็นรุ่นพี่ก็แบบเรียกว่าอะไรได้ร่วมงานแบบยิ่งใหญ่ด้วยอะไรยังไงบ้างคะ
อ๋อมีฝั่งจุฬาก็มีผมมีฮาร์ดมีน้องเอแล้วก็มาร์คคริสครับผมฝั่งอ่าธรรมศาสตร์ก็มีน้องภูทัชชัยใช่ไปไปร่วมถือบอล
คุณทัชชัยน่าจะเอ่อธรรมศาสตร์คนเดียวป่ะ
ใช่ธรรมศาสตร์คนเดียว
รูปมันเยอะมากเลยวันนั้น
แบบว่าไวรัลเลย
ก็ก็ตื่นเต้นดีครับก็จริงๆวันนั้นก็เป็นทำสีผมมาใหม่ด้วย
อ่า
ก็เลยเรียกว่าทุกคนก็แบบเพิ่งเคยเห็นทำสีผมครั้งแรกเขาก็เลยแบบเออดีใจที่เห็นทำสีผมมากประมาณนั้น
ติดใจเลยไหมคะ อยากจะทำสีไปตลอดเลยไหม
จริงๆก็อยากก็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 ถ้าได้ก็ดีครับแต่ว่าเดี๋ยวก็รอดูกันว่าในอนาคตเป็นยังไง
เอเอหน่อยค่ะเอเอไม่ได้ยินเสียงเอเลยลูกเข้ามายังไงบ้างคะไปร่วมงานเออเราเราไปทำอะไรนะในงานพูดดังๆสิ
เออพูดดังๆ
งานบอล
เข้ามาก็ได้เลย
งานบอลงานบอล
อะไรนะครับ อ๋องานบอล
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ก็ไปถือบอลกับพี่มาร์คพี่ฮาร์ดพี่ขุนกับพี่ภูมานะครับ ก็สนุกดี ก็แบบได้ไปถือบอลก็เหมือนเป็นประสบการณ์หนึ่งอันในมหาลัย
ไม่ร้อนใช่ไหมวันนั้นไม่ร้อน
ก็โอเคนะไม่ไม่ร้อนมาก
เฮ้ยแต่วันนั้นเอเอเอไปบอกฮาร์ดอยู่ว่าเฮ้ยอากาศดีนะวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ดีมากหรอกแต่ว่าก็ก็แบบพอทนได้ครับ
อ่า
ชอบ
มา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 
ครับผมก็เป็นเป็นการกระชับมิตรของสองมหาลัยใช่ไหมครับก็จริงๆวันนั้นก็ไปกับครูใช่ไหมไปกับขุนพลกับฮาร์ด
รายชื่ออีกแล้ว
พี่นะไปกันครับก็สนุกดีครับก็จริง ๆ รู้สึกว่าเป็นงานแรกๆเลยที่เรารับในมอใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ก็ตื่นเต้นดีแล้วก็เจอคนเยอะมากครับแล้วก็ทุกคนน่ารักหมดเลยก็ครับสนุกดี
สุดท้ายขอเป็นน้องเน็กฝากหน่อยละกันค่ะฝาก
ครับ
งานของ BUS หน่อยค่ะ
อ๋อครับผมก็เอ่ออย่างที่บอกไปบนเวทีเมื่อกี้นะครับว่าพวกเราก็เดือนหน้ามีคอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเราครับผมก็ตอนนี้ทุกคนกำลังโฟกัสกับการซ้อมคอนคอนเสิร์ตแบบมากๆเลย แล้วก็หลังจากจบคอนเสิร์ตใหญ่ไปทำงานมาเป็นระยะเวลานานเราก็จะได้มีเวลาพักกันอย่างที่ทุกคนได้รู้แล้วพอพักเสร็จก็เดี๋ยวกลับมาลุยงานกันต่อครับผมก็รอดูประกาศจากทางค่ายนะครับ
โอเคจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณนะครับขอคอนเสิร์ตด้วยครับ